Renzu Gadget
Tour กับ Tour Pro นะครับ หลาย ๆ คนอยากให้ผมรีวิวกันมาก ๆ ว่ามันต่างกันยังไง วันนี้มาเล่าให้ฟังครับ ก็ก่อนอื่นให้ดูกล่องกันก่อนนะ Tour Pro กล่องจะค่อนข้างใหญ่อลังการแบบนี้เลยนะครับ ก็ดูแบบพรีเมียมมากขึ้นนะครับ แล้วก็กล่องตัวทัวร์ธรรมดาก็จะเล็ก ๆ เนาะ ซึ่งก็กล่องคงไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรนะครับ แต่จะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ มี Tour Tour Pro เนี่ยต่างกันงี้ อันดับที่ 1 ก่อนเลยนะ สิ่งแรกที่ต่างกันจริง ๆ คือเรื่องของวัสดุนะครับ ต้องบอกงี้ว่า Tour Pro เนี่ยออกมาเนี่ยมีน้ำหนักที่รู้สึกแน่นกว่า พูดตรงๆ คือผมก็มีหูฟังแบบเนี้ยนะครับยี่ห้อดังๆนะครับหลักหมื่นนะ ซึ่งมันได้feeling คล้ายๆกัน คือมันจะมีความน้ำหนักแน่นๆหนึบๆ ที่สำคัญนะตัวทัวร์เนี่ยจะมีลูกเล่นสีนิดหน่อย คือตรงนี้จะเงาๆ แต่ทัวร์เนี่ยจะเป็นสีด้านทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็คือหนักกว่า แต่ว่าผมรู้สึกว่าเวลาใส่มันรู้สึกกระชับกว่าบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ คือวัสดุมันดีกว่า และที่สำคัญที่ผมชอบอีกอย่างสำหรับ Tour Pro คือความนุ่มตรงนี้นะ ฟองน้ำอ่ะมันเนียนขึ้นเยอะมาก แปลกมาก อันเดิมทัวร์ใครที่มีอยู่แล้วจะรู้ดีว่ามันนุ่มมากใช่ไหมมันจะเป็นแบบพวก Memory Foam ที่เป็น plant based มันจะนุ่มๆแปะหูนะ แต่ Tour Pro เนี่ยมันนุ่มกว่าอีกอ่ะ แล้วก็รู้สึกสบายแบบสบายโคตรอ่ะนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นความแตกต่างกันนะ แต่ที่เหลือก็คล้ายกันมากๆนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับสำหรับทัวร์กับ Tour Pro เนี่ยหลายๆคนว่ามันต่างกันยังไงราคามันต่างกันประมาณ6-700 บาทเนี่ยคือตัวเนี้ยเป็น Hybrid ANC นะ ซึ่ง Hybrid ANC เนี่ยมันก็จะมีการตัดเสียงที่ Advanced ขึ้นนะครับ ตัดได้ดีกว่าละเอียดกว่า ตัดได้หลายรูปแบบมากกว่านะครับ ซึ่งลองใช้จริงแล้วมันก็ดีกว่าจริงๆนะครับ เรื่องการตัดเสียงตัวนี้กริบกว่าเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การที่เอาเสียงข้างนอกเข้ามาข้างในอย่างเงี้ยคือดีกว่าเยอะเหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมานะครับคือเรื่องของใช้ AI นะเขาจะเขียนตรงนี้ว่าเป็น AI Enhanced Call นะครับ ก็คือเป็นตัว AI ที่เอาไว้ช่วยในการพูดคุยในการคุยโทรศัพท์นะ ซึ่งผมมาลอง test คือทัวร์เนี่ยเราลอง test คุยโทรศัพท์มันโอเคละแต่ว่าบางจังหวะเนี่ยทัวร์เขาจะเน้นเบสใช่ไหมมันก็จะอื้อๆบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า Tour Pro ดีขึ้นเยอะมาก พูดง่ายๆคือเอาไว้ใส่โทรศัพท์โคตรดี เอาไว้ประชุม meeting ผ่านซูมเนี่ยผมว่าตัวนี้เหนือจริงๆนะครับมากไปมากกว่านั้นนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าเสียงมัน balance มากขึ้น คือสำหรับคนใช้ทัวร์เนี่ยจะรู้ว่าสายเบสหนึบหน่อยจะชอบ คือมันจะตึบๆหนึบๆนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นสายเบสแน่นๆเนี่ยเขาจะชอบอันนี้กันมากนะครับแต่ว่า Tour Pro เนี่ยจะ balance ขึ้นเยอะมากนะครับก็จะมีความ balance ในฝั่งที่เป็นเบสเสียงสูงเสียงกลางมันจะค่อนข้างจะนวลละเอียดขึ้นเยอะนะครับและเสียงมันต่างกันยังไงเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูกันแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไป test เสียงให้ดูครับระหว่างทัวร์และ Tour Pro ให้ดูใกล้ๆนิดนึงนี่ครับ Tour Pro นะฮะนี่คือ Tour Pro ตัวเทพของเรา และตัวนี้คือตัวทัวร์นะครับตัวเทพเหมือนกันอีกตัวหนึ่งของเรานี่ครับสุดยอดนะครับโดยรวมสรุปอย่างนี้นะครับว่าเราเพิ่มเงิน 5 600 700 บาทเนี่ยแล้วมันได้อะไรขึ้นมานะครับหนึ่งก็คือวัสดุที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้น ความกระชับแน่นมากขึ้นพรีเมียมขึ้น 2 ก็คือ Hybrid ANC ตัดเสียงต่างๆ และ 3 สุดท้ายก็คือการคุยโทรศัพท์หรือการประชุมสายที่ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะถ้าเกิดคุณใช้งานธรรมดาฟังเพลงแล้วชอบเสียงแน่นๆเบสๆหนึบๆเนี่ยคุณไปทัวร์ธรรมดาก็ได้นะครับ1,700กว่าบาทถูกมาก ในขณะที่ถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวท็อปสเปคดีไปเลย ใช้ทีเดียวจบเลยใช้ได้หลายฟังก์ชันแล้วก็พรีเมียมมากๆ ไป Tour Pro ได้เลยนะครับเพราะเพิ่มตังค์ไม่ได้เยอะมากนะครับหลักร้อยเท่านั้นงั้นก็ถ้าใครชอบตัวไหนลองพิมพ์มาแล้วกันเอาทัวร์หรือ Tour Pro ครับ